มีการคาดการณ์ไว้ว่า อนาคตอันใกล้นี้ อุปกรณ์ขับเคลื่อนอัตโนมัติต่างๆ จะเป็นที่แพร่หลายทั่วไป อาทิ เช่น รถยนต์ไร้คนขับ หุ่นยนต์ช่วยเหลือมนุษย์ รถเข็นผู้ป่วย เป็นต้น เราจึงจำเป็นต้องมีโครงสร้างพื้นฐาน Intelligent Transport System เพื่อรองรับสังคมแห่งอุปกรณ์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ ทว่าประเด็นปัญหาประการหนึ่ง คือ สภาพความปลอดภัยเมื่ออุปกรณ์ขับเคลื่อนประสบกับเส้นทางที่เป็นจุดอับสายตา เช่น มุมตึก หรือสี่แยก แต่เทคโนโลยีการรับรู้สภาพการจราจรแบบเรียลไทม์ผ่านเซ็นเซอร์บนถนน ผนวกกับการสื่อสารไร้สาย ช่วยให้การติดตั้งและใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ยืดหยุ่นขึ้น จนสามารถมองเห็นจุดอับสายตาดังกล่าวได้ ทำให้มีความปลอดภัยสูงขึ้น ณ สวนวิจัยโยโกสุกะ โยโกสุกะ รีเสิร์ชพาร์ค มีการจำลองถนนสี่แยก เพื่อทดสอบการใช้งานกระจกโค้งอิเล็กทรอนิกส์ ที่อาศัยการสื่อสารไร้สาย และเทคโนโลยีการรับรู้สภาพการจราจรแบบเรียลไทม์ผ่านเซ็นเซอร์บนถนน กระจกโค้งอิเล็กทรอนิกส์ สามารถรับรู้สภาพถนนแบบเรียลไทม์และส่งผ่านข้อมูลไปบนเครือข่ายไร้สาย ผ่านเซ็นเซอร์ต่างๆ เช่น กล้อง เลเซอร์ เป็นต้น แต่ข้อมูลสภาพท้องถนนที่รับรู้ผ่านเซ็นเซอร์แบบเรียลไทม์มีขนาดใหญ่มาก ทำให้มีปริมาณรับส่งข้อมูลเกิดขึ้นอย่างมหาศาล จนคุณภาพและความเร็วในการรับส่งข้อมูลลดต่ำลง จนกลายเป็นประเด็นปัญหาด้านความปลอดภัยบนท้องถนน เราจึงนำเทคโนโลยีบีบอัดข้อมูล และเทคโนโลยีประสานเวลาอุปกรณ์ในระบบ Time Synchronization มาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ปริมาณรับส่งข้อมูลจึงลดลงจนรับส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้สำเร็จ เราบีบอัดข้อมูลที่รับรู้จากกล้อง ด้วยการตัดภาพเฉพาะตัววัตถุมาใช้ จากนั้นจึงตรวจจับวัตถุดังกล่าวอย่างแม่นยำ ด้วยเทคนิคประสานเวลาอุปกรณ์ในระบบ NICT มุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างสรรค์สังคมการจราจรให้ปลอดภัย และอุ่นใจยิ่งขึ้น ด้วยการรับรู้สภาพท้องถนนในลักษณะต่างๆ ผ่านเซ็นเซอร์บนถนน และประยุกต์แบบใช้งานระบบสื่อสารไร้สายต่างๆ